สวัสดีครับ มาพบกันอีแล้วนะครับสำหรับช่องเด็กใต้ Channel นะครับ วันนี้เด็กใต้ Channel มานำเสนอนะครับขนมหวานนะครับ ข้าวต้มมัดนะครับแล้วก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เด็กใต้ Channel ได้ห่างหายไปนานนะครับ เพราะเด็กใต้ Channel ไม่ค่อยสบายนะครับสุขภาพก็ ย่ำแย่นะครับตอนนี้ เฟิร์นมาไม่เลยครับอ้วนขึ้นนะครับ อ่าวันนี้เด็กใต้ Channel ได้ กลับมาพบกับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านแล้วนะครับแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็กลับมา เริ่มใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้มาทำขนมหวานข้าวต้มมัดนะครับ ก็มีข้าวเหนียวนะครับมีข้าวเหนียวพัด น้ำเทน้ำตาลนะครับใส่ถั่วดำนะครับ หน้าเทของเด็กใต้ Channel ก็พะแนมัดนะครับ ใส่ใบตองนะครับเช็ดให้มันสะอาดนะครับเดี๋ยวเรามามัดนะครับ อ่าหายหายนะครับทำกินหายหาย บ้านๆนะครับข้าวต้มมัดหรือ ต้มกล้วยภาษาใต้นะครับข้าวต้มกล้วย กล้วยห่อเหนียวเหนียวห่อกล้วยนะครับ ครับ ก็ อีกเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเล็กๆของเด็กใต้ Channel ไว้ด้วยนะครับ มาครับ มา ทำกันเลยนะครับหน้าเทเด็กใต้ก็มัดนะครับ ไม่ค่อยตีตนักจักเท่าใดนะครับพี่น้อง มันเป็น สำหรับงานผู้หญิงนะครับ แต่เด็กใต้ ย่าช่วยนี่ นี่ครับพี่น้อง ข้าวต้มมัดครับ เจ็ดใบตองให้สะอาดพี่น้อง นี่ครับ สวย